เนี่ยแม่นี่แม่นี่
ควายคอกตลอด บ้านวังร่องครับ เจ้าเอามันมาแดดได้บ่ มันบ่ค่อยเห็นนะ มันอยู่ในฮ่ม
ย่างเอาพี่ก่อน
ตื่นบ่ โอ้
อีนี่อาจจะถึง 104 อี
ถึง ถึง
ถึงอีมา นะ
ไปครับ จะเอาไปถ่ายกลางแดดครับ ถ่ายในนี้มัน <laughs> มองไม่ชัด นี่แม่นี่ลูกมันเตี้ย
บ่ อ้าว ลูกมันโตผู้บ่
มันแต่ลูกผู้เหรอ
มันลูกติดมา
ควายครับ แม่ใหญ่ครับ ตัวนี้สูง 140 แน่นอนครับ บวกแน่นอน
เออ
ในลูกสามลูกสี่แล้วเนาะเนี่ย
เออ ลูกสามลูกสี่แล้วล่ะ
อันนี้ไม่ใช่ลูก
โอ้ มึงก็พยานเนาะ
<laughs> ถ่ายรูปบ่ได้เฮ็ดหยัง ไป นี่ เออ นี่แหละ ควายครับ แม่ใหญ่ครับ ไม่ใช่แม่นาง แม่ใหญ่ครับ แม่ใหญ่ลูกได้โดนไปไหนแล้วลูกอะ
ลูกมันได้ 8 เดือน 9 เดือนแล้ว
ลูก 8-9 เดือน เดี๋ยวผมถ่ายรูปให้ดูครับ แม่นี่ขายหลายปานใดเนี่ย
แม่เนี่ย เฉพาะแม่มันนี่ขาย
บ่ สิขายแต่แม่เนี่ย
ขายฮอดลูกนะ
ขายแม่ลูก
เออ 12
120,000 ครับ แม่ลูกครับ เดี๋ยวผมถ่ายลูกให้ดูครับ ลูกตัวผู้ครับ ได้ 8 เดือนแล้วบ่ ไหนลูกมันนะ
เออ นี่ โคตรตัวนั้นนะ มัดตัวนั้นนะ
ตัวไหนเนี่ย
เออ เออ
โอ้ นี่ครับ ลูก 8-9 เดือนเดียว
เออ 9 เดือน 10 เดือนมาแล้ววะ
ใหญ่แท้ ประมาณ 10 เดือนหุ่นนะไป นี่ครับ ลูกตัวผู้ครับ ใหญ่ หนัง สวย ขาใส่ถุงเท้า อ่องคอ โอ้ ตัวนี้ แม่ลูกนี่ 120,000 ไม่ใช่ ไม่ได้แพงนะครับ ลูกสูงเกิน 125 แล้วครับ หรือ 130 ได้แล้วเนี่ย ฮู้บ่เนี่ย ฮู้บ่ โอ้ มันสิบ่สูง บ่แพง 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 ถ้าเป็นตัวแม่แล้วน่าดูอยู่เนาะ
โอ้
ราคา
ได้หมดอะ แข้งขา
แข้งขาหน้าครับ คอหนัง คอนี่ โอ้โห อย่างสวยครับ 120,000ครับแม่ลูก
คุยกันได้
คุยกันได้ครับ เอ้า บ่ตื่นค่อยแล้วบ่
ยัน
มันตื่นกินเนาะ ก็อย่าหางออกทางนี้เดี๋ยวค่อย
ยังไม่เห็นรถอ่ะ
มันบ่
เออเขาอยู่นี่มันบ่หรอก
เดี๋ยว ท้ายตัวนี้คักๆก่อนนะ สวยๆครับ 120,000 บาทแม่ลูกครับแม่ใหญ่ สูง140แต่ลูกมันนี่นะ130บวกลบนิดหน่อยครับลบนิดหน่อยใครจะพาไม่ถึงนะแต่ผมว่าถึงแล้ว
130กว่านะ
130กว่าแล้วเนาะ ฟันลูกได้อย่าลูกบ่มีพ่อเตี้ย บ่มีพ่อดังเตี้ย
มันมาได้อีสาน มากับเขา
ค่อยว่ามัน สูงดีแค่ล่ะ
มันมาออกกับเขา
โอ้
แล้วมันออกแล้วเขาจึงซื้อเขามา
โอ้ตัวนี้เลี้ยงได้อยู่เนาะเลี้ยงเป็นบักง่ายได้อยู่เนาะ
เออไว้ยังตัวบอกเอ๊ะมันบริขายอ่ะ
10 เดือนนะประมาณ10 เดือน
มันหู
มันเป็นอย่างไงแท้
มันออกพันวายอ่ะ
ออกทำไม
ออกพันวา
พันวา
มกราเขาไปซื้อเขา
กันยาตุลา กันยาตุลาพฤศจิกาธันวา8 เดือนครับ ยังสูงนะครับ130ขึ้นแล้วครับ ลูกสวย ลูกสวยมากครับ ตัวผู้นะ หนังนี่ ไปได้อีกครับเนี่ยดูหนังนี่ไปได้อีกแน่นอน โอ้ น่าเลี้ยงไปเป็นพ่อพันธุ์นะเนาะ นี่ครับแม่มัน ไม่ได้เอามารวมกัน แม่ใหญ่ๆเลยครับ120,000 บาทครับสนใจเดี๋ยวผมให้เบอร์โทรไป ไม่มีผิดหวังครับ ผิดกินผิดกิน
กิน เอาอีนี่อีกดิ
ครับ